งานคืนสู่เหย้าของหลายๆสถาบันในเครือ เขาก็เก็บงานคืนสู่เหย้านี้เป็นเอกลักษณ์เป็นประเพณี แต่สำหรับอัสสัมชัญศรีราชาคงพูดอย่างพิเศษว่า เรามีเอกลักษณ์เรามีรูปแบบ เรามีกิจกรรมอันหลากหลายในวันคืนสู่เหย้า
ชันศรีชาคือบ้านของเรา วันนี้ ACS เป็นวัน Homecoming Day Homecoming Day คือวันที่ พวกเราได้มีโอกาส กลับมาเยี่ยมเยียนบ้านเก่าของเรานะฮะวัตถุประสงค์ในการจัดงานคือบ้านไหนก็ตาม ย่อมมีความอบอุ่น นะฮะวันนี้เราก็ย้อนกลับมาหาความอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานวันนี้เนี่ย ก็อย่างน้อยที่สุดนะฮะ ศิษย์เก่า ทุกท่านที่มาในงานวันนี้ก็มีโอกาสได้ย้อนกลับมา เจอทักทายกับครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นครูที่ยังอยู่หรือว่าครูที่เกษียณไปแล้ว มาพบปะกับเดอร์ นะครับมาพบปะกับ น้องๆศิษย์ปัจจุบัน นะฮะ
เมื่อเจออัสสัมชัญศรีราชาเราก็ยืดอกภูมิใจ พูดว่าเราเป็นศิษย์เก่าอัสสัมชัญศรีราชานะครับ วันนี้มาเห็นน้องๆรุ่นปัจจุบันนี้ ก็ได้แสดงออกอย่างเต็มที่นะครับ
Homecoming Day ในวันนี้นะครับ ถามว่าความภูมิใจของเราคืออะไรครับ ความภูมิใจของเราคือวันนี้เป็นวันที่พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับได้มีโอกาสมานั่งเจอกันมานั่งคุยกันนะครับ และมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนการสนทนาเรื่องอดีตเรื่องปัจจุบันเรื่องอนาคตนะครับ ซึ่งผมถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ รุ่นเรามีความภูมิใจจริงๆครับ เพราะว่าเรามีการเตรียมตัวกันมาเนี่ยเป็นระยะเวลามากกว่า 6 ปีนะครับในการที่จะจัดงานวันนี้ ให้ยิ่งใหญ่สมกับความเป็นเลือดแดงขาวของพวกเรานะครับ
เราต้องช่วยกัน คอยประคับประคอง เพื่อมิให้ ลายขาวและแดง เศร้าและมองคงผ่องใสสะอาด คอยพยุง ถือเกียรติศักดิ์อัสสัมชัญ ไว้ทุก ค่ะและ
วันเวลา
ที่นี่นะคะนานๆจะได้เห็น
เรามาเจอมารวมจิตพร้อมกันเป็นเอกฉันท์ เพื่อช่วยอวยพร
นะคะ
ให้อัสสัม
ความซนความเฟี้ยว
ชัญ นั้นชีพคงถาวร
ของแต่ละคน นะคะ
รุ่งเฟื่องขจร ถึงชั่วนิรันดร์ อัสสัมชัญ โอให้รักเพื่ออวยชัยให้เอเชียใจความรักและสู้ อัสสัมชัญ จงมาพร้อมใจกัน เดินมาสู่เธอเอเชียไว้ชั่วนิฟ้า อัสสัมชัญ โอให้รักเพื่ออวยชัยให้เอเชียนำที่เรารักและสู้
และวาระสุดท้ายนะคะวลีสุดท้ายของใจเราสักครู่เดียวนะคะ
อัสสัมชัญ จงมาพร้อมใจกัน เดินมาชูเธอเอเชียไว้ชั่วนิฟ้า
คุณครูก็รับกราบด้วยเรียบร้อยนะคะ
อัสสัมชัญ นั้นเด็ดมาช้านาน
ถือเป็นภาพที่น่ารักน่ารักนะคะสำหรับสวยงามในพิธีประจำวิชานะคะของ
ยังมีพระยา ปรากฏรับรอง ไม่เคยมีใคร
รุ่นผู้ปกครอง
ลบเกียรติอัสสัมชัญเราต้องช่วยกัน คอยประคับประคอง เพื่อมิให้ ลายขาวและแด
เชิญเลยนะคะ
งเราเศร้าและมอง คงผ่องใสสะอาด คอยพยุง ถือเกียรติศักดิ์อัสสัมชัญ
และขอเสียงปรบมือนะคะ
ไว้ทุกวันเวลา
เรียนเชิญค่ะ
ยิ่งใหญ่ไพศาล มา พร้อมกันเป็นเอกฉันท์ ต่อเพื่อช่วยอวยพร อัสสัมชัญนั้นเกียรติถาวรคงเพื่อขจร ถึงชั่วนิรันดร์ ชั่วความยึดมั่นความดี แดงคือ ทางแสงแห่งศักดิ์ศรี สามัคคีรวมใจเป็นหนึ่ง สีขาวคือคำนำพา ส่องสว่างทางชีวิตรุ่นหน้า สร้างสังคม เพื่อมวลประชา เพชรบูรพาเจิดจ้าทั่วไทย แดงขาวคือคำทรนง ด้วยความซื่อตรงใครไม่อาจยา เกียรติศักดิ์ อัสสัมชัญลือนา
ค่ะและณบัดนี้นะคะขอเรียนเชิญรุ่น
เพชรนางงามอัสสัมชัญศรีราชา
4326 เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับและเมื่อพร้อมกันทุกท่านบนเวทีแล้วนะครับผมขอเชิญท่านประธานรุ่น 4225 นะครับกล่าวสักเล็กน้อยครับขอเรียนเชิญครับผม
ครับก็ผม ในนามตัวแทนรุ่น 4225 นะครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างภาคภูมิใจแล้วใช่ไหมครับ 4225 ครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ในระยะเวลา1 ปีเต็มๆที่เรารับมอบธง ACS Day มา ACS มาเนี่ยนะครับเรามุ่งมั่นนะครับเต็มทำงานด้วยความตั้งใจเต็มที่นะครับและวันนี้ เราก็ภูมิใจกับสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งต่อไปที่เราอยากจะส่งมอบก็คือเราอยากจะส่งมอบธงอันภูมิใจนี้ให้กับรุ่นน้องนะครับเพื่อที่ทำงานนี้ให้ยิ่งใหญ่เหมือนอย่างรุ่นพี่ๆที่ทำไว้นะครับไม่ใช่เฉพาะรุ่นผมรุ่นก่อนๆผมด้วยนะครับครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงตบมือด้วยครับ
ค่ะและสำหรับลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญประธานรุ่น 4326 นะคะคุณปรเมศงามพิเชษนะคะให้เกียรติกล่าวสักเล็กน้อยในฐานะรุ่นต่อไปที่จะเป็นผู้จัดงานในปีต่อไปค่ะเรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้อำนวยการ ท่านนายก สมาคมศิษย์เก่า ปัจจุบันและว่าที่นะครับท่านนายกสมาคมผู้ปกครอง คณะภราดาครูอาจารย์ตลอดจนพี่เพื่อนและน้องทุกท่านครับวันนี้ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทน 4326 วันนี้นั้นเป็นหน้าที่ เป็นภารกิจ ที่มีความเต็มใจรับ เพื่อที่จะสืบสานวัฒนธรรมองค์กรของเลือดแดงและขาวของเราเป็นความภูมิใจ เป็นการที่หล่อหลอมจิตใจของพวกเรา เป็นรุ่นสู่รุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้รับคงต่อไปในอนาคตนี้นั้นก็คงจะรับความภาคภูมิใจจากรุ่นพี่ๆที่สืบต่อมาสู่รุ่นผมและผมก็จะสืบต่อไปสู่รุ่นน้องๆให้เหมือนกับอัสสัมชัญศรีราชาที่อยู่คงถาวรมา 69 ปีและรุ่นของผมเองนะครับ 4326 ได้รับโอกาสที่ดีที่จะจัดงานคืนสู่เหย้าในปีหน้าที่เป็นปีที่ครบรอบ 70 ปีนะครับวันนี้บนเวทีจะเห็นว่าพวกเรานั้นเตรียมตัวหันหลังให้ท่านเพื่อให้รู้ว่าความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของอัสสัมชัญศรีราชาจะผ่านไปถึง 70 ปีและจะต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับก็ขอรับธง จากรุ่นพี่ด้วยความเต็มใจในโอกาสนี้สั้นๆนะครับก็จะขอมอบเสื้อนะครับของรุ่นนะครับให้กับท่านผู้อำนวยการและท่านนายกทั้งสองท่านนะครับก่อนที่จะรับธงครับ
ครับและนี่ก็คือสิ่งที่ ส่งต่อระหว่างรุ่นต่อรุ่นนะครับจากรุ่นน้องสู่รุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะครับและเพื่อเป็นการร่วมกันสร้างวันเวลาที่ดีนะครับวันแห่งความสำเร็จความทรงจำที่ประทับใจนะครับเพื่อจะเก็บเป็นที่ระลึกนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธาน 4225 นะครับมอบธงให้กับท่านนายกสมาคมนะครับ แล้วก็ท่านนายกสมาคมจะมอบธงส่งต่อเพื่อให้กับรุ่น 4326 นะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรอย่างนี้ต่อไปนะครับ อย่าลืมประชาสัมพันธ์กันนะครับ 1 กุมภาพันธ์นะครับเขากำหนดงานใน 4